สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ กะ มาพ้อกันยามเช้าครับมื้อนี้นะครับ ปลายเดือน มิถุนายนนะครับกะ ชีวิตของคนเฮ็ดดินปลูกนะครับ พี่น้องกับฝนฟ้าก็ลงมากะ ดินก็ซุ่มช่วงนี้ก็ พอได้ส่งนะครับเพราะมีออเดอร์มานะครับ คนก็กำลังปลูกต้นไม้นะครับ การปลูกต้นไม้มันก็เป็นการสร้าง เงินอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการออมเงินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยเว้าไปในคลิป ที่ปลูกต้นยูคาลิปตัสนะครับ การปลูกต้นไม้ว่าสิปลูกผักปลูกหยังนะครับ มันก็สามารถสร้างเงินได้นะครับ ปลูกต้นไม้ที่ยืนต้นก็สร้างเงินได้คือกันนะครับ ก็พามาเบิ่งครับมื้อนี้ก็สิเตรียมส่งดินปลูกลูกค้านะครับมื้อนี้เราก็สิไปอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับออเดอร์ก็อยู่เต็มรถคันนี้แหละนะครับ เพิ่นบอก1คันรถก็ใส่ได้ประมาณ 1,000 ถุงนะครับ 1,000 ถุงเราก็สิไปส่งลูกค้านะครับมื้อนี้ก็กำลังเงียบอยู่ครับ นี่ครับเนื้อดินเขาก็สิให้เบิ่งเลยครับ ดินปลูกนะครับแจ้งครับพี่น้อง อันนี้เป็นดินมักแล้วนะครับ ดินปลูกใบก้ามปูนะครับ อันนี้ก็สิเป็นกองดินนะครับ ที่เขาใส่รถตักขึ้นมานะครับ เพื่อที่ทำการแพ็คให้ลูกค้านะครับ ไก่กับมะเคียพี่น้องครับ ไก่เคียกับ มันก็สิมาเคียกินพวกไอ้ ไส้เดือน พวกแมงมุมกือหรือว่าสิเป็นพวกไอ้ด้วงนะครับ เพราะว่า พวกนี้นะครับมักมากก็สิมีนะครับ ธรรมชาติก็สิมีพวกไอ้แมงมุมกือมีไส้เดือนขึ้นมานะครับ แปลว่าดินเท่ากับ มีคุณภาพนะครับเจอสัตว์พวกไอ้ไส้เดือนแมงมุมกือนี่คือ ดินนี่ เป็นแมงมุมกือหรือว่าไส้เดือนก็สิเป็นนักตรวจสอบดินอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่เบิ่งครับที่เฮามักนะครับ งามบ่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็มีออเดอร์ต่อเนื่องครับ กามื้อนี้สิไปกาฬสินธุ์ 1,000 ถุงแล้วก็ อาจสามารถอีกวันจันทร์นี่ก็ อาจ มีสีเขียวนะครับก็500แล้วก็สีแดงตัวนี้500ก็เป็น 1,000 ถุงคือกันนะครับ ออเดอร์ก็มาเรื่อยๆอยู่ครับทางอำนาจก็สั่งมาอีกแต่ว่า รอพ่วงนะครับ รอพ่วงไปนะครับอำนาจปทุมราชจังซี่นะครับ ช่วงนี้ก็รอพ่วงเพราะว่าขยอดบ่ถึงค่ะรอคิวกันไปเนาะนะครับเพราะว่า เซฟค่าน้ำมันค่าเดินทางนำนะครับ หลายอย่างเนาะครับพี่น้องเนาะก็อยากไปส่งทุกหม่องทุกบ่อนนะครับแต่ว่าบางครั้งก็ ไกลหลายก็บ่ได้ไปส่งมื้อวานมื้อก่อนก็มีลูกค้าทางโคราชนะครับทางโคราชโทรมาก็โอ้ยมันคือไกลแท้เนาะซั่นดอก ก็เลย คิดค่าขนส่งเพิ่นไปนำสงสัยเพิ่นก็ มันก็ยากหม้องนี้นะครับพี่น้องนะครับเนาะก็ว่าคันอยู่ใกล้ๆโอ้ยก็อยากไปส่งฟรีให้กันอยู่ซั่นดอก เอานะครับ นี่ครับดินในถุงเฮานะครับอันนี้ก็สิอยู่ประมาณที่กองอยู่นี่ครับ300นะครับน่าสิได้อยู่ประมาณ300หรือ400ถุงนะครับ ได้พันละครับมื้อนี้นะครับ 1,000 ถุงนะครับต้องให้ได้นะครับ แล้วก็ออเดอร์ก็มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ สิให้เบิ่งโรงงานนะครับ โรงงานเฮาก็ ความเป็นมาสมัยตะกี้หม้องนี้ก็เป็นหม้องเก็บเฟียงให้งัวให้ควายนะครับ ก็เลยมา เฮ็ดดินปลูกนะครับเริ่มเฮ็ดก็ พากันย้ายมานี่ก็บ่ทันได้มีฮ่มมีหยังเด้พี่น้องนะครับมีอยู่แค่ มีหลังคาอยู่แค่ล็อกนี้นะครับแล้วก็ล็อกที่รถจอดอยู่นี่นะครับ มาปั้นดินอยู่ก็ตากแดดเหลี่ยมม่องๆเลยพี่น้องนะครับ ก็เริ่มเฮ็ดขยับมาเป็นนี่แหละครับ2ล็อกนะครับอันนี้2ล็อก แต่ว่าก็ มีทุนก็สิเฮ็ดใหม่อยู่ครับพี่น้องนะครับมีเงินก็สิเฮ็ดโรงดินใหม่อยู่ ว่าสิถูกเลขรางวัลที่1ก็ว่าสิไป เบิ่งงานอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะครับสิไปเบิ่งสนามโอลิมปิกสเตเดียมของเขาก็ สิเอาแบบหลังคาเปิดปิดได้นะพี่น้องกดรีโมท ได้เลยจังซี่นะ เป็นตาลงทุนบ่นะครับ <laughs> นะอันนี้ฝั่งนี้นะครับก็กำลังสิก่อสร้างใหม่นะครับอันนี้สิเฮ็ดไว้สำหรับ เก็บดินนะครับเก็บดินเก็บไอ้ พวกใบไม้เก็บผักตบนะครับเพราะว่าช่วงฤดูฝนจังซี่ฝนมันชุกนะครับมันก็ สิเฮ็ดให้วัตถุดิบของเรา มันเปียกได้นะครับก็เพื่อคุณภาพนะครับก็เลยสิสร้างไปนะครับ อันนี้เพิ่นว่าอยู่ประมาณ 20,000 นะครับเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดแบบถูกๆนะครับเฮ็ดบ่ได้ แบบ หรูหรามากมายนะครับก็แค่เอาเหล็กผาดผ้าขึ้นไปสังกะสีหาสังกะสีเก่าเนี่ยนะครับสังกะสีใหม่เนี่ยผสมผสานกันไปนะครับพอได้หลบฝนซื่อๆนะครับ สำคัญก็คือ บ่ให้ฝนมันถูกหรือว่าให้ถูกน้อยที่สุดนะครับ ถ้าเปียกมันก็ยากนะครับพี่น้องครับนี่ เฮ็ดดินปลูกมาแล้วก็ใส่ล็อกนี่ล็อกนี่มันเต็มนี่โอ้คันใส่2ล็อกมันเต็มนี่ผมบอกเลยนะครับว่า มูลค่านี่โอ้ ผมบอกเลยว่าครึ่งล้านเลยเด้นี่นะครับ อันนี้เว้าแบบ ว่าสิว่าโม้ก็บ่แม่นนะครับ กองใหญ่เด้ครับนี่คันใส่เด็ดนี่เต็มนี่นะครับแต่ว่าสำคัญเฮาสิเฮ็ดได้ถึงปานนั้นบ่นี่แหละครับเนาะนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมสิฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมสิได้เตรียมของไปส่งลูกค้าอยู่ทางกาฬสินธุ์นะครับ จังไดผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ช่องคนเฮ็ดดินปลูกนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้ดินนะครับก็ เอาไปจำหน่ายเอาไปใส่จะได้ก็ ทักมาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ทาง YouTube หรือว่า เบอร์โทรต่างๆนะครับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรลงไปภายในคลิปนะครับเนาะขอบคุณในหลายๆเด้อครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ